สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิซ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วง Inside five Minutes ค่ะ ลิซ่ามีข่าวมาฝากท่านผู้ชมเพิ่มเติมนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ส่วนจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่กลับมา return กับแฟนหนุ่มไฮโซ ก็ดูเหมือนซุปตาสาวตัวแม่นะคะ อ้ำพัชราภา ก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ ขนาดเจออดีตคนเคยรักต้าบาร์บี้ ในงานเปิดภาพยนตร์ Single Lady ที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันนะคะ อ้ำก็ไม่มีอาการเก้ๆกังๆค่ะ แถมยังแอบแซวอดีตแฟนหนุ่มบนเวทีด้วยวลีเด็ดที่ว่าเราเลิกกันเรื่องอะไรนะอีกด้วยค่ะ มีเรื่องให้ต้องขึ้นโรงพักตั้งแต่ต้นปี เมื่อนางร้ายร่างเล็ก ดิวอริสราอ้างว่าถูกเพื่อนสนิทนะคะ ขโมยแหวนเพชรประจำตระกูลมูลค่ากว่า หกแสน บาท ไปจากบ้านค่ะ เบื้องต้นนะคะ ดิวได้เข้าแจ้งความที่สน.โคคราม ในข้อหาลักทรัพย์นายจ้าง เพื่อดำเนินคดีกับเพื่อนสนิทที่เธออ้างว่าเป็นคนนำแหวนเพชรไปค่ะ พร้อมด้วยหลักฐานข้อความโต้ตอบกันทางไลน์นะคะ ที่ระบุว่าเพื่อนสนิทเป็นคนเอาแหวนเพชรประจำตระกูลไปจริงค่ะ
เพราะมันเป็นตลาดมืดเขาบอกว่าเขาไปขายที่หาด
แม้คู่รักซูเปอร์สตาร์แห่งเกาหลี เรนและคิมแตฮี จะเปิดตัวคบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องความรักออกสื่อสักเท่าไหร่ ล่าสุดมีคนแอบเห็นว่าพวกเขานั้นเดทกันแบบลับๆอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ เนื่องจากหนุ่มตีเรนมีกำหนดการทำงานที่จีนในช่วงนี้ค่ะ สื่อ Star News รายงานว่าความรักแบบลับๆของเรนและคิมแตฮี ยังคงสวีทหวานเหมือนเดิม ไม่ได้จืดจางจนเลิกกันไปอย่างข่าวลือที่ผ่านๆมาค่ะ หลังหนุ่มซองมินแห่งวงซูเปอร์จูเนียร์เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวคิมซาอึนให้ชาว F อกหักกันทั้งน้ำตานะคะ ไปเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะ ทั้งคู่ก็เผยภาพฮันนีมูนสุดสวีทหวานที่เกาะมาลดีฟส์มาโชว์ให้แฟนๆอิจฉากันอีกระลอก โดยปฏิกิริยาของแฟนๆนะคะ ในคราวนี้ดูท่าว่าจะทำใจได้แล้วที่นักร้องหนุ่มไปได้ดีในชีวิตคู่นะคะ เลยทำให้ภาพชุดสุดสวีทนี้นะคะ ได้รับกระแสที่ดีจากแฟนๆทั่วโลกค่ะ โดยเซตภาพฮันนีมูนทั้งคู่นั้นโชว์บรรยากาศสบายๆ สวมใส่ชุดเข้ากันสีฟ้าขาว และถ่ายรูปด้วยกันในมุมต่างๆของ Hideaway Resort ซึ่งรวมถึงภาพโชว์สวีทแอบอิงกันริมหาดทรายขาวอันสวยงามของมาลดีฟส์ด้วยนะคะ ส่วนแฟนคลับก็แสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม ว่าทั้งคู่ดูมีความสุขมากๆนะคะ พวกเขาโชคดีแล้วที่มีกันและกัน และขอแสดงความยินดีกับทั้งสองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
You reference to how fast we touched, fast we
เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คืออัปเดตทางช่วงนี้นะคะ ลิซ่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อน มาติดตามกับลิซ่าในช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สมาชิก True Vision สามารถรับชมช่อง True Insight ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน True Vision Anywhere Application.